โอเคครับ เดี๋ยววันนี้มาทำการสอนผ่าเง่าผ่าตาฟลอริดานะครับ อันนี้เดี๋ยวจะต้นนี้กำลังสวยมากนะครับ เดี๋ยวจะ ทำทดลองให้ดูนะครับว่ามันทำยังไง เบื้องต้นนะครับก็หาต้นที่ ตั้งตัวได้นะครับ สมบูรณ์แล้วก็รากเดินดีนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำการตัดต้นมันออกเลยนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเนี่ยรากเดินดีแล้วเนี่ยไม่มีรากโผล่มา ผมก็จะตัดช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณ โคนๆนะครับโคนของฟลอริดานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับ ก็คือพยายามตัดให้ต่ำที่สุดนะครับ จนแบบว่า อาจจะเสมอ ช่วงเง่ามันนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็ตัดเลย เชฟ เนี่ยนะครับโอเค อันนี้ก็คือตัดมาเรียบร้อยครับ ก็จะได้ ประมาณนี้ อันนี้ก็ทำการทดลองให้ดูนะครับ เป็น ความรู้นะครับ ก็สละไปหนึ่งต้น อันนี้ก็ ลอง หาตัวดูเนี่ยครับ ดู ที่มันเป็นข้างในเนาะไส้ในมันนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เราก็ทำการผ่าเลยครับพอเนี้ย ผ่าก็คือเนี่ยครับ กดมีดลงไปแล้วก็ ให้โดน บริเวณหน่อของเขานะครับ เนี่ย นะครับ ก็ให้ลึกลงไป ก็อันนี้ผมจะผ่าสีไว้ก่อนนะ ฟ้า ก็คือง่ายๆว่าหลักการผ่าก็คือเหมือนเลียนแบบเนื้อเยื่อครับ ก็ผ่าประมาณนี้ เนี่ยครับ ก็ให้ลึกลงไปจนถึงช่วงประมาณเงาของเขานะครับ เสร็จแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็รดน้ำปกติครับ ทิ้งไว้ในที่ร่ม เดี๋ยวผมก็จะ ตั้งไว้นี่แหละเดี๋ยว ทางแจ้งหน่อยนิดนึงครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว อาจจะหาถุงพลาสติกอะไรมาอุบมาคุมเขาก่อนเนาะ หรือว่าไม่คุมก็ได้ครับ ก็ปล่อยไว้ถ้ามันมีร่มมีอะไรนี่ อันนี้ผมก็ใช้ ร่มมะละกอเนี่ยนะครับลำไรลำไร โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆสำหรับ ผ่าเง่า ผ่าตาฟลอริดาครับ